ไส้ตรงสองหัว ไส้หลัก และการเติมเพื่อให้แน่ใจว่าการเติมความแม่นยำสูง ระบบควบคุมเซอร์โว และนิวแมติกสามารถจับกระป๋อง และวิ่งในแนวนอนได้ การวางตำแหน่งนั้นแม่นยำ และความเร็วก็เร็ว หัวเติมมีล้อเลื่อนเพื่อปรับความสูง ง่ายต่อการตรวจสอบการบรรจุกระป๋องประเภทต่างๆ อัตโนมัติสามารถ ซีมิง เครื่องควบคุมเซอร์โวเครื่องทั้งหมด ความเร็วสามารถเข้าถึงได้ถึง ห้าสิบ กระป๋องต่อนาที ลูกกลิ้งเย็บเสร็จแล้วในเวลาเดียวกันเพื่อให้แน่ใจว่าประสิทธิภาพการปิดผนึกสูง ใช้ได้กับกระป๋อง กระป๋องอลูมิเนียม กระป๋องพลาสติก และกระป๋องกระดาษ เป็นอุปกรณ์บรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องดื่มยา อุตสาหกรรมเคมี ปลายานน้อยลอปลายานน้อย